สวัสดีค่ะ วันนี้เจอเจอกับรถยนต์มือสองเสรีไทยรถสวยนะคะ อยู่กับน้องตองเสรีไทยรถสวยนะคะ วันนี้จัดรถเครื่องใหม่มาให้กันอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหารถไซส์ใหญ่หรือว่าสไตล์ผู้บริหารนะคะน้องตองแนะนำคันนี้เลย Honda Accord ค่ะ หนึ่งจุดห้า Turbo ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ คันนี้ได้รถมือเดียวป้ายแดงเลยนะคะ ราคา แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ลูกค้าปกติจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ผ่อนเพียงเดือนละ หมื่นห้าพัน ต่อเดือนค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ ติดต่อหาตองได้เลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเก้าเจ็ด หนึ่งสี่เจ็ดสี่ ค่ะ เดี๋ยวนี้ต้องพาชมทั้งภายนอกแล้วก็ภายในของน้องคันนี้ไปพร้อมๆกันเลยแล้วต้องฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ มากันที่โฉมหน้ากันก่อนเลยนะคะ ตัว โฉมหน้าก็จะเป็นโครเมียมโลโก้โครเมียมนะคะ ไฟหน้าคือแบบใสกิ้งเลยทุกคนค่ะ ไม่มีรอยหมองรอยแตกรอยร้าวค่ะ บอดี้ตัวรถเป็นสีดำนะคะ สีดำเนี่ยมันดูหรูแล้วก็ดูหล่ออยู่แล้วนะคะ ในส่วนของตัวรถเนาะตัวด้านข้างค่ะด้านในส่วนของตัวล้อแม็กนะคะ แล้วก็ตัวยาง น้องตองเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะคะสองสองห้าทับห้าศูนย์ อาร์ หนึ่งเจ็ด นะคะ ยางใหม่ปี สองพันยี่สิบสี่ เลยนะคะ ทั้งสี่เส้น กระจกเป็นปรับไฟฟ้านะคะ ทุกคนค่ะ ในส่วนของ ป้ายวงกลมเดี๋ยวน้องตองต่อให้ใหม่หนึ่งปีเลยนะคะ นี่ โครเมียมตัดค่าเส้นใหญ่นะคะ เบ้ามือจับเป็นโครเมียม แล้วก็ฝั่งคนข้างๆนะคะ ก็มีปุ่ม keyless ด้วยนะคะ ปุ่ม keyless เนี่ยมีทั้งฝั่งคนขับ แล้วก็ฝั่งคนนั่งข้างเลยนะคะพี่พี่ขาเขาเรียกว่ากล้องอะไรนะน้องกาฟิล กล้องมุมอับมะ
อ่า
มันมีกล้องมุมอับตรงกระจกด้วยนะคะ ตัวนี้คือแบบกล้องชัดมากนะคะ กล้องหลังด้วย
คล้ายๆคล้ายๆกล้องเซ็นเซอร์ไหม
เออ คล้ายๆประมาณนั้นนะ เดี๋ยวต้องเปิดให้ดูภายในนิดนึงสำหรับฝั่งคนขับนะคะ ดูหัวน็อตกันก่อนเลย หัวน็อตไม่มีขันไม่มีถอดเลยนะคะ ตัวรถสภาพเดิมนะคะ แผ่นเพจนะคะต่างๆนะคะ อยู่ครบเนาะ ในส่วนของตัวด้านข้างค่ะ น้องกาฟิลนี่ มันจะตัดเขาเรียกสีครีมไหม มันจะเป็นสีครีม
คล้ายๆสีเบจไหม
มันไม่ออกเบจเนาะ มันจะออกครีมนะคะ
บอกครีม
แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแบบลายไม้นะคะ สีดำแบบนี้ ก็เป็นทูโทนไปเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูโครงสร้างนิดหนึ่ง อือหือ แกะแมทอาร์คให้ดูเลยนะคะ โครงสร้างเดิม โครงสร้างแท้นะคะ ตัวรถนะคะ ไม่ชนไม่มีเปลี่ยนมานะคะ สภาพรถเกรด เอ แน่นอนนะคะ นี่ แล้วตัวฝั่งคนขับนะคะ ก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ ฝั่งคน เอ้ย คนนั่งข้าง ปรับไฟฟ้า ฝั่งคนขับก็ปรับไฟฟ้านะคะ
ไหนนั่ง
นะต้องนั่งให้ดู มันสบายมากนะคะทุกคนค่ะ มันกว้างมากนะคะ นี่มีปรับเอนได้ อันนี้เลื่อน เลื่อนไปหน้าไปหลังได้ปกติเลยนะคะ แล้วก็มาดูหน่อยสิ โอ้โห จะบอกว่าที่ใส่ book service คือหรูมากน้องกาฟิล มันเป็นหนังอย่างดีเลยนะ หนังแบบนิ่มเลยนะคะ ตัวนี้นะ มันก็เหมาะกับเออรถแพงดี <laughs> อันนี้จะเป็นคู่มือ book service ต่างๆนะคะ ก็คือเรามีให้
ป้ายแดงหลักล้าน
ตัวนี้ล้านกว่าค่ะ ป้ายแดงนะทุกคนค่ะ ก็ต้องขายราคานี้คือถูกมากนะ รถไซส์ใหญ่ของตองเนี่ยจะราคาประหยัดกว่าป้ายแดงนะคะ หลายแสนเลย อ่ะ มีกระจกด้วยนะคะ
ไม่มีไฟ
ฝั่งนี้ไม่มีไฟแต่ฝั่งนี้มีไฟ
ฝั่งนู้นก็ไม่มี
นะคะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูรอบๆคันกันก่อน ไปดูรอบๆคันกันก่อน วันนี้พาดูทุกซอกทุกมุมเลยนะคะ หัวน็อตเดิมไม่มีขันไม่มีถอดเลยทุกคนค่ะ สภาพสวยเกรด เอ แน่นอนนะคะ แกะบานที่สองให้ดูกันสักนิดหนึ่งนะคะ นี่พวกเม็ดอาร์คต่างๆนะคะ ตรงข้างบานประตูเนาะ สภาพสวยงามมากนะคะ และในส่วนของภายในค่ะ เดี๋ยวต้องนั่งให้ดูเลย โอ้โห ด้านในคือกว้างมาก พี่ๆขา มันถึงว่ามันเรียกว่ารถผู้บริหารเนาะ พี่ๆดูช่วงเข่าน้องตองก่อน คือมันเหลือเยอะมากอะ เยอะแบบเยอะมากนะคะ ซึ่งไม่มีรุ่นไหนที่แบบเยอะเท่าตัวนี้เลยนะ จะบอกว่า Camry ก็ยังไม่เยอะเท่าตัวนี้เลยนะคะ คือภายในกว้างมาก แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแบบ feel แบบที่วางแขนอะนะคะ แล้วก็นี้ก็เป็นเก็บแก้วได้นะคะ เป็นที่วางแก้วอะไรได้ และที่สำคัญค่ะ มันสามารถเปิดหยิบจับของจากด้านใน มันล็อกอยู่ไหมน้องกาฟิล มันล็อกอยู่นะคะ มันสามารถเปิดหยิบของจากด้านในได้นะคะ ตัวนี้ อ่านี่ พับเก็บได้ นั่งเสริมได้หนึ่งท่านเนาะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแบบแอร์หลัง ไม่ต้องกลัวแบบคนนั่งหลังร้อนเลยนะคะ มีไฟด้านหลังด้วยนะคะ
มีเป่าจิงโจ้ด้วย
ด้านข้างเนาะ กระเป๋าจิงโจ้มีให้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ติดตั้งคาร์ซีทเด็กได้พร้อมนะคะ ตัวนี้ช่องหัวน้องตองนะคะ ก็คือแบบเหลือห่างกันเยอะ เอาโดยรวมเลย มันดีมากนะคะ สำหรับตัวนี้คือ
ขับแล้วเท่มาก
ขับแล้วดูหล่อดูเท่มาก
เห็นน้องฟิวขับแล้วเท่มาก
<laughs> มั่วไปเรื่อยนะคะ นี่มาดูด้านหลังนิดนึง ก็จะมีโลโก้ Accord นะคะ โลโก้ Honda นะคะ แล้วก็มีกล้องหลังมานะคะ ตัวนี้เหมือนเวลาเราถอยหลังเนี่ย กล้องหลังคือแบบชัดมากเลยนะ เดี๋ยวเปิดให้ดูนิดนึง
โอ้
โอ้โห โคตรกว้างอะ ห้องเก็บสัมภาระคือใหญ่มากนะคะ ทุกคนค่ะ นี่มันเป็นในคลิปเนาะ แต่เอาจริงคือมันใหญ่มากๆเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น
เข้าไปนอนได้เลย
พวกอุปกรณ์ต่างๆเนาะ ตอนนี้จะได้ในส่วนของตัวล้อยาง spare นะคะ ล้อยางจะอยู่ด้านล่างอีกชั้นหนึ่งนะคะพี่ๆคะคือต้องมีให้ครบเลยนะคะสำหรับตัวนี้เนาะ
มีตั้งกล่องเรียบ
มันมีแบบที่แขวนของด้วยอะทั้งสองฝั่งเลยนะ เอาไว้แขวนแบบไม่อยากให้เหมือนเราซื้อของมาไม่อยากให้มันเลอะ
ตัวนี้พับเบาะไหม
ไหน นี่เหรอ ไม่รู้อะ โอเค ไปดู ไปดูรอบๆก่อน จริงๆรถมันเพิ่งมาเลยนะ แล้วคือ detail มันเยอะมากอะ ฟาน็อตกันก่อนเลย พวกรถใหญ่ๆเนี่ยออปชั่นออปชั่นจะเยอะมากนะคะ พี่ๆขาแบบ เขาก็มีการพัฒนามาเรื่อยๆอะนี่ เม็ดอาร์คเดิมดูกลมนะคะ โครงสร้างบานประตูไม่มีชนไม่มีเปลี่ยนมานะคะสำหรับพี่ๆคนใดที่ดูคลิปนี้นะคะ ยังไม่มั่นใจในตัวรถของเราน้าตองมีการตรวจรถมาตรฐานระดับสากลจากบริษัททีเชอร์จากเยอรมันค่ะ ตรวจ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดเลยนะคะ มีผลตรวจรถ ห้า ดาวให้ด้วยนะคะ ลูกค้าที่ดูคลิปนี้สามารถทักมาขอผลตรวจรถกับน้องตองทางช่องทางออนไลน์ได้เลย หรือทักบ้านเขียวน้องตองค่ะ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเก้าเจ็ด หนึ่งสี่เจ็ดสี่ นะคะ ทักมาขอผลตรวจรถคันนี้ได้เลยนะคะ โครงสร้างภายในภายนอกนะคะ ต้องไม่กักเลยนะ อ่า แล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะคะ นี่อย่างที่เราบอกมันมีปุ่ม keyless ทั้งซ้ายแล้วก็ขวาเลยนะ โอ้โห ดูด้านข้างก่อน เป็นแบบปรับไฟฟ้าหมดเลยนะคะ หัวน็อตเดิมนะคะ ไม่มีขันไม่มีถอดนะคะ และตัวด้านข้างค่ะ มันมีปุ่ม reset เก้าอี้ด้วยนะ พี่พี่เห็นไหมคะ ตัวนี้มันสามารถปรับ reset เก้าอี้ ทั้งตัวเบาะคนขับและฝั่งคนนั่งข้างได้เลยนะคะ อ่า เดี๋ยวต้องแกะแมทอาร์คให้ดูนิดหนึ่ง แกะให้ดูทุกบานเลยนะคะ อันนี้คือพื้นฐานข้อมูล basic นะคะ พี่ๆขาในส่วนของตัวรถเนาะ มาด้านในกันเลย ออปชั่นเยอะมาก อย่างแรกเลย ปุ่ม push start ค่ะ เหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่มสตาร์ทได้เลยนะคะ นี่ เก้าอี้มัน reset อยู่ เก้าอี้มันเลื่อน มันปรับให้นะ แต่ว่าขาเรายาวนะคะ เราต้องถอยหลังนะคะ อ่ะ อย่างแรกเลย พวงมาลัยเป็น multifunction ค่ะ นี่ มีให้เล่นนี่ อันนี้เป็นเพิ่ม speed นะคะ
ปรับ speed
เพิ่ม speed แล้วก็ลดนะคะ
เพิ่มลด speed
อยู่ฝั่งนี้
อ่า ปรับ speed ได้กี่ speed
เจ็ดไหม
เจ็ดหรือแปดอะ
อืม น่าจะเจ็ดนะคะ แล้วก็ตัวนี้
เจ็ดรีโมท
กุญแจรีโมทมีให้สองดอกแบบนี้เลย น้อยมากเลยนะ บางคันก็มาแค่ดอกเดียว
ส่วนมากมาแค่ดอกเดียว
ใช่นะคะ อ่ะมาดูจอตัวนี้เป็นจอแบบ
เล็ก
touch screen นะคะ ทุกคนขาเชื่อมบลูทูธต่างๆได้เลยนะคะ ตัวนี้ โอ้ยอันนี้คือนาฬิกาเหรอ และนี่มันคำนวณระยะทางน้ำมันเราได้ด้วยนะ ตอนนี้ขับได้อีก สามร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตร ก็ไปกับ ไปภูเก็ตก็ยังได้เลยนะคะ นี่น้องตองรีวิวอยู่สุราษฎร์นะคะ
กลับได้ไหม
กลับน่าจะไม่พอนะคะ ที่ต้องเติมอีก อันนี้มันเลยครึ่งถังด้วยนะคะ เดี๋ยวให้ดูที่จอนิดนึง นี่ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันเก้าสิบสอง กิโลเมตร เป็นไมล์แท้นะคะ แล้วก็จะมีจออยู่ จะเห็นว่าตอนเปิดประตูอยู่ เหมือนถ้าเราปิดประตูไม่สนิทมันก็จะขึ้นเตือนเนาะ ดูน้ำมันก่อนเลยครึ่งถังอีกนะคะ ตัวนี้ อ่ะ อันนี้จะเป็นปุ่มปรับแอร์ และสามารถแบ่งโซนแอร์ได้เป็นสองฝั่งเลยนะคะ เหมือนถ้าฝั่งเราร้อนฝั่งนู้นเย็น อ่ะ เขาก็เลื่อนปรับได้เลยนะคะ ปรับ ยี่สิบห้า เราปรับ ยี่สิบ ก็ได้นะคะ แบ่งแอร์ได้เป็นสองโซนแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นเกียร์ออโต้ค่ะ ตรงนี้มันจะเป็นที่ชาร์จอะ power outlet หรือว่า ยู เอส บี นะคะ เสียบได้นะคะ ตรงนี้ก็จะมีช่องใส่แก้วให้อีกสองช่องนะคะ ปุ่ม Eco Mode Sport นะคะ เป็นเบรกมือไฟฟ้านะคะ ตัวนี้ อันนี้จะเป็นที่เก็บของอีกนะคะ เพิ่มเติมเนาะ เดี๋ยวต้องนะคะ พาไปดูด้านหน้ากันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ทุกคนค่ะ สำหรับพี่ๆคนใดนะคะที่สนใจน้องคันนี้นะคะ กับ Honda Accord ตัว หนึ่งจุดห้า Turbo คันนี้ค่ะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ในราคา แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ลูกค้าบอกดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ หากท่านใดสนใจนะคะ รีบติดต่อหาตองมาเลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง สี่ เจ็ด สี่ ค่ะ สำหรับวันนี้ตองต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย